สวัสดีค่ะใบขวัญนะคะ จากค่าย B Entertainment Beat ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ เป็นเพลงแรกนะคะ ซิงเกิลแรกเลยค่ะ ที่ร้องเองค่ะ ก็ตอนแรกค่ะ เป็นผู้บริหารเนาะจากที่เฝ้าดูในค่ายมาเนี่ย ก็ ดู ในค่ายทำเพลงกันมานะคะ จริงๆเนี่ยเพลงเนี้ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเราอะทำมา1ปีแล้วนะคะ1ปีที่เราทำมาแล้ว แต่ว่าเราเนี่ยเพิ่งจะได้ถ่าย MV แล้วก็เพิ่งได้ปล่อยเพลงค่ะ ก็นานพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ ในตอนที่ถ่ายแล้วก็เอาจริงๆในตอนที่อัดร้องอะค่ะ ไม่ได้นานเลยนะคะ แต่ว่าในการที่นานเนี่ย เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยติดสถานการณ์โควิดด้วย แล้วก็อะไรหลายๆอย่างด้วย ก็เลยทำให้การถ่าย MV หรือว่าอะไรเนี่ยถูกเลื่อนออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ติดงานนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆด้วยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีงานหลายอย่างด้วยนะคะ ก็เลยทำให้งานเนี่ยค่อนข้างช้า แล้วก็กว่าจะได้มาปล่อยซิงเกิลนี้นะคะ ทุกอย่างกว่าจะลงตัวก็เลยช้า แต่ว่าพอได้มาปล่อยเพลงนี้แล้วทุกอย่างก็คือ perfect ค่ะ ต้องบอกว่าดีมากค่ะ ที่ได้คุณ P-HOT มาร่วมร้องเพลงด้วยเนี่ย คือก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำเป็นเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์นะคะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้านะคะ คุณ P-HOT เนี่ยเขาได้มาเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในตัวของ แบรนด์เสื้อผ้าของเรา แล้วทีนี้ก็ร่วมงานกันมาหลายโปรเจกต์นะคะ ซึ่งคุณ P-HOT ก็ nice มากนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เลยได้ติดต่อทางคุณ P-HOT ไปนะคะ คุณ P-HOT ก็โอเค แล้วก็ได้มาร่วมร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ผลตอบรับก็ดีค่ะ แล้วก็เพลงก็คือคุณ P-HOT เนี่ยแต่งท่อนแรปมาได้เข้ากับเนื้อเพลงมากๆด้วยค่ะ พี่เอกสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นคนแต่งเนื้อร้องในเพลงนี้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ โดยเพลงนี้เนี่ยเพลงจะจีบแล้วนะเนี่ยเราเนี่ยได้เป็นคนบีฟพี่เอกไปนะคะว่า เราเนี่ยได้บอกเรื่องราวชีวิตของตัวเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบอกเรื่องราวชีวิตของตัวเองเลยว่าพี่เอกหนูเนี่ยเป็นคนแบบนี้นะคะ เขียนมาจากชีวิตจริงเลยว่าพี่เอกหนูเป็นคนแบบนี้นะ หนูเนี่ยเป็นคนที่แบบ ถ้าถูกใจเนี่ยหนูก็แบบพร้อมที่จะโอนพร้อมที่จะเปย์เลย พี่ช่วยแบบเขียนเนื้อเพลงที่แบบ ตรงกับชีวิตหนูให้หน่อยได้ไหม พี่เอกก็ เอามาให้ตรงกับชีวิตเลยค่ะ กระแสตอบรับถือว่าค่อนข้างดีค่ะ ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ก็ มีน้องๆช่วยกันแชร์นะคะ แฟนคลับทางคุณ P-HOT ด้วยอะไรด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ มีกระแสตอบรับมาเรื่อยๆเลยค่ะ
เรามีได้อ่านคอมเมนต์บ้างไหมคะ
มีค่ะ มีได้อ่านคอมเมนต์บ้างค่ะ ก็มีขอวาร์ปหนุ่มๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอย่างล่าสุดนี้เลยก็มี เข้ามาคอมเมนต์นึงเหมือนกัน เป็นคอมเมนต์ถามว่าแบบพี่คิดยังไงเกี่ยวกับการที่แบบว่าเอาแรปเปอร์มา featuring ด้วย แล้วก็ มีคน cover เพลงด้วยแต่ว่าเพลงก็แบบยังไม่ดังเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็มีกระแสนี้มาเหมือนกันนะแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าโอเคมันก็เป็นแรงผลักดันให้เราแบบฮึดสู้ต่อไปนะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเพลงนี้เราอะตั้งใจเต็มที่แล้วก็ทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วเพราะว่ามันไม่ใช่งานที่เราถนัดเนาะแต่ว่าเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะซิงเกิลต่อไปเนี่ยเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะคะแต่ว่าเป็นเร็วๆนี้แน่นอนค่ะเป็นแนวน่ารักสดใสค่ะ ได้ไปดูค่ะได้ไปดูมีคน cover ได้ไปดูเยอะมากเลยน่ารักมากๆเลยค่ะแล้วก็มีคนเอาไปทำเป็นอะคูสติกกีตาร์อะไรด้วยค่ะ ก็ฝากถึงทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้ดู MV เพลงนี้นะคะก็ฝากรับชมได้นะคะที่ช่อง YouTube นะคะของ B Entertainment Beat นะคะแล้วก็ฝากฟังได้ที่นะคะทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยนะคะดาวน์โหลดได้ด้วยนะคะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะเราจะมีซิงเกิลใหม่นะคะปล่อยออกมานะคะยังไงก็ฝากรับชมด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ